รักเธอจะเกิดขึ้นมา ที่ดวงใจของเธอ โย่ต่อ รับรู้แค่ตัวเองไม่อยากบอกกลัวเธอเสียใจ ตัวเธอจะตอบได้ไหมว่าใจของเธอรักใคร ไม่ยากลำบากใช่ไหม ใจฉันมันเรียกร้องมาจาก ความรักที่ให้เราเก็บเธอไว้ในหัวใจ จนกว่า ที่เธอซึ้งและเข้าใจ อยากให้เธอรู้ ความรักที่ให้เราเก็บเธอไว้ในหัวใจ จนกว่า ที่เธอซึ้งและเข้าใจ อยากบอกให้รู้ รักเธอที่มองเธอ มีความสุขของใจ ใช่ว่าจะบอกเรื่อยไปถ้าเกิดเหตุใดเก็บรักให้เธอฉันรู้คงได้แต่ว่าสักวันฉันอาจเสียใจแต่รักฉันไม่มีวัน หมดสิ้นเพราะความรักนั้นฉันรออยู่ความรักที่แอบเรายังรอภายในหัวใจ จนกว่า ที่เธอซึ้งและเข้าใจ อยากบอกให้รู้ เธอผู้เดียว ใจที่ฉันรู้ว่าที่นี้เธอข้างฉัน ฉันพร้อมเผชิญกับทุกทุกอย่างตราบใดที่ฉันรู้ว่าเธอพร้อมจะร่วมทางไม่มีอะไรจะกีดขวางเราได้ จะเป็นกำลังใจว่าทางที่ยาวไกล ยากเย็นแค่ไหนมีฉันอยู่ใกล้ๆเราสองจะมีกันและกัน เป็นแรงคอยผลักดันให้เราสองถึงจุดหมายที่ใฝ่ฝัน You I trust in you ที่เรามีกันและกันเพียงเธอและฉันเราจะไปให้ถึงดวงดาว I trust in you I trust in you ชีวิตข้างหน้าจะเป็นเช่นไรไม่หวั่น 'Cause I trust in you. ขอเชิญทุกท่านฟังเสียงของแชมป์ครับ ไม่กลัวเพราะเธอเคียงข้างฉันจะไม่ทำให้ฉันอุ่นใจ เธอคือกำลังที่ตอกย้ำความมั่นใจ ไม่มีอะไรจะกีดขวางเราได้และฉันจะเป็นกำลังใจไม่ว่าเส้นทางจะยาวไกลจะยากเย็นแค่ไหนจะมีฉันเคียงใกล้ๆเราสองจะมีกันและกัน เป็นแรงคอยผลักดันให้เราสองถึงจุดหมายที่ใฝ่ฝัน I trust in you I trust in you ที่เรามีกันและกันเพียงเธอและฉันเราจะไปให้ถึงดวงดาว I trust in you I trust in you ชีวิตข้างหน้าจะเป็นเช่นไรไม่หวั่น 'Cause I trust in you ฉันพร้อมจะฝ่าพายุร้ายว่าลมฝนจะหนักแน่นสักเท่าไหร่ฉันจะมือเธอไว้เดินทางไปด้วยกันฉันพร้อมจะไปฉันพร้อมจะไปดวงดาวที่เราสองใฝ่ฝัน I trust in you I trust in you ที่เรามีกันและกันเพียงเธอและฉันเราจะไปให้ถึงดวงดาว I trust in you I trust in you ชีวิตข้างหน้าจะเป็นเช่นไรไม่หวั่น 'Cause I trust in you ไม่มีอะไรที่ทำให้เธอต้อง 'Cause I In you. ขอบคุณมากครับ Trust in you. Trust in you. ลืมได้ยังเจ้าเอ๋ย ก่อนตรงเคยสัญญา จะรักกันไว้ นาน แต่ก่อนจะจากกันลา โปรดได้ฟัง ฉันสักบ้างเป็นไร ฟังฉันก่อน โปรดอย่าได้ร้าว ขอวอนด้วยหัวใจ เธอรักเขาใช่ไหม ขวัญใจ ตอบฉันหน่อยคนดี ทั้งสอง เขา มีดีที่ไหนเธอ รักเธอ ละเมอ โปรดอย่าลืมรักเราที่เคยฝากใจ โปรดเห็นใจ ขอเธอได้ปราณี ถือโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวในบ่ายวันนี้นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้พบกับทุกท่านนะครับในวันที่ สิบสอง กันยายน ตรงกับวันเสาร์นะที่ อิมแพค อารีนาเมืองทองธานีกับ S Sugar Free สามสิบ ปี Bird and Heart อ้าว ฟังแล้วฟังฉันก่อนโปรดอย่าได้ร้าวรอน อ้อนวอนด้วยหัวใจ เธอรักเขาแล้วใช่ไหม ขวัญใจ ตอบฉันหน่อยคนดี เอาทุกคนครับ Ready โปรดอย่าลืมรักเราที่เคยฝากใจ โปรดเห็นใจ ขอเธอได้ปราณี เมื่อลืมแล้วเลยเจ้าเอ๋ย ก่อนเคยรักกัน ทุกคือวันวานชื่น ไม่รักก็โปรดอย่าฝืน ขอให้ลืม อย่ากลับคืนกลับมา
ความรู้สึก 30 ปีเบิร์ดกะฮาร์ทรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวจริง ๆ ครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวจริง ๆ ผมเองยังจำได้เลยว่าวันที่ผมกับเบิร์ดเนี่ย ได้ไปเช็คแผงเทปนะตอนที่ออกเทป
<laughs> เป็นแผงเทปนะสมัยก่อน
ตอนหมายนั้นเป็นเทปนะฮะโอ้โหเราก็ตื่นเต้นดีใจแล้วก็ทุกครั้งที่เราได้อ่านรีวิวหรือคำวิจารณ์ที่อยู่ในไทยรัฐหน้าบันเทิง สมัยนั้นหนังสือพิมพ์มีไม่กี่ฉบับก็รู้สึกดีใจผ่านไปแล้ว 30 ปีไวเหมือนโกหกจริงๆคุณเบิร์ต
อืมคิดดูในใจคือว่าจริงๆแล้ว 30 ปีเนี่ยนะฮะโหเราผ่านอะไรกันมาเยอะนะ
เยอะครับ
หมายถึงว่าในแง่ของเพลงก็เถอะคำว่า sometimes but always เนี่ยสำหรับพี่คือมันหมายความว่า sometimes เนี่ยพี่ก็อยู่คนเดียวบ้าง พี่ฮาร์ทก็ทำงานเขาบ้าง แต่ always นะครับผมเราสองคนเป็นเพื่อนกันนะครับผม sometimes but always ครับ
อ่ะถามถึง concert ครั้งนี้ค่ะจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
และ
ความพิเศษ
คนดูบ้างครับ
ความเซอร์ไพรส์ความพิเศษก็เป็นบทเพลงนะครับบทเพลงอันไพเราะนะฮะท่านจะได้รับฟังเพลงเบิร์ดกับฮาร์ทนะครับเมื่อ 30 ปีที่แล้วในแบบสไตล์ที่ up to date นะครับแล้วก็จะมีศิลปินทั้งวง Blackhead Etc คุณบุรินทร์นะแล้วก็น้องแชมป์นะฮะศุภวัฒน์มาร่วมร้องเพลงด้วย
แต่ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์อันหนึ่งซึ่งผมพยายามจะเซอร์ไพรส์กันอยู่นะฮะ คือว่าอยากให้มีเพื่อนๆผมเนี่ยวง System โฟร์ อ่ะมาขึ้นด้วย กำลังเกือบครบแล้วฮะเหลือ สาม คนอีกคนอีกคนเดียว
เดี๋ยวก่อนนะเกือบครบแล้วเหลืออีกสามคนสมาชิกมีกี่คนสี่คน
มีสี่คน
แขกรับเชิญในมันยังจะมีแขกรับเชิญอีกอะไรมาเซอร์ไพรส์ในบนเวทีไหมครับ ที่เรายังไม่บอก
แหมคิดว่าคำว่าเซอร์ไพรส์มันก็ต้องมีฮะ แต่ว่าจริงๆแล้วขอเก็บไว้วันนั้นบ้างดีกว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ได้บอกไปเยอะแล้วว่าจริงๆแล้วในแง่ของเพลงเนี่ยนะฮะ
เออ
ได้ยินเพลงใหม่ ของเบิร์ดกับฮาร์ทที่ขับร้องโดย Etc แล้วก็ทาง Blackhead แน่นอนนะครับผมจะได้ไปยินในวันนั้นแน่นอนครับผม
Blackhead
แต่ศิลปินอื่นๆ ผมว่าเดี๋ยวขอลองไปไปดูในวันนั้นบ้างดีกว่า
ครับ
เป็นเพลงที่ทำใหม่เลยใช่ไหมคะให้กับ Blackhead กับ อี ที ซี
ใช่ครับผมก็เมื่อกี้ที่ได้ยินไปแล้วก็คือเพลงฝนเนี่ยนะครับที่
คำถามคือดนตรีทำใหม่เลยใช่ไหมคะ
ดนตรีทำใหม่เลยครับผมเพลงฝนเองเนี่ยทำใหม่หมดเป็นเพลงแนวร็อกออกมาเลยครับผม
อืม การคัดเลือกเพลงล่ะคะยากง่ายยังไงบ้าง เพลงเยอะ ได้ออกมา
เอ่อ การคัดเลือกเพลงนี้สมาชิกของแต่ละวงเขาเลือกเองนะฮะ อี ที ซี ก็เลือกห่างไกลแต่ Etc เนี่ยตอนนี้ยังยังดีเบตกันอยู่ว่าจะเอาห่างไกลหรือจะเอาเพ้อนะหรือจะเอาถอนตัวอะไรทำนองนี้แต่ Blackhead นี่เรียบร้อยมาแล้วครับว่าเพลงฝน
สิ่งหนึ่งที่ดีคือสำหรับเพลงพวกพี่คือว่าลิขสิทธิ์เนี่ยอยู่กับพวกพี่นั่นหมายถึงว่าน้องๆเนี่ยเขาจะเลือกเพลงไหนเอาไปทำใหม่ก็ได้นะฮะเราไม่ได้
อ่า
และ
ติดตรงไหน
สำหรับตัวพี่ทั้งสองคนคัดเลือกเพลงยังไงครับพี่แจ็คเก็ต
ของเราสองคนล่ะครับ
อ๋อเอ่อเพลงที่เราเลือกก็จะเป็นเพลงที่แฟนเพลง แนะนำมาคุณเบิร์ตเนี่ยเขาไปพบกรุจดหมาย
อืม
ที่คือสมัยก่อนก่อนที่จะมี ไลน์ มี Facebook มีอีเมลนะฮะสมัยนั้นเวลาจะติดต่อกันต้องเขียนจดหมายนะครับ Air Mail คุณเบิร์ตมีจดหมายที่ทั้งเปิดแล้วและยังไม่ได้เปิดรวมกันแล้วพันกว่าฉบับ จากปี สองห้าสองแปด ถึง สองห้าส สามสิบ
ใช่ครับ
นะฮะเราก็จะไปเปิดเซอร์ไพรส์กันในงาน concert ด้วย
ด้วยฮะแล้วก็คิดว่าผมจะพยายามเขียนจดหมายนะฮะกลับไปหาประมาณสักร้อยกว่าคน ดูซิว่าใครยังอยู่ที่เดิมบ้าง
คุณจะเขียนยังไง
ฮะเขียนยังไงเขียนภาษาไทยได้นะ
เออ
ก็คิดว่าจะเขียนลองกลับไปดูว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าครึ่งหนึ่งอาจจะไม่อยู่
อ๋อ
แต่บางคนเนี่ยอาจจะแบบเป็นบ้านบ้านแม่ก็ได้แต่ลองดูฮะเผื่อจะมีใครที่จริงๆแล้วจะมาเป็น
ครับ
special guest ของเราจริงๆในวันนั้นที่หลังจาก 30 ปีได้จดหมาย ตอบรับกลับไปครับผม
อืม
ครับ ระหว่างทางที่ 30 ปีนี้ความเรียกร้องหรือแฟนๆอยากให้กลับขึ้นเวทีมันเยอะขนาดไหนครับพี่
คนส่วนมากจะถามพวกพี่มากกว่าว่าแต่งเพลงกันอีกไหมแต่งเพลงกันอีกไหมก็ยอมรับว่าจริงๆแล้วพวกเราไม่ค่อยได้แต่งเพลงกันแล้วช่วงนี้นะครับผมยกเว้นว่ามีน้องๆอย่างแชมป์จะแต่งมาให้นะครับแต่ในวันนั้นเองเนี่ยถ้าจะบอกว่าเซอร์ไพรส์จะมีเพลงหนึ่งเพลงที่จริงๆแล้วผมเองก็จะแต่งขึ้นมาใหม่และไปร้องในวันนั้นด้วยกันครับผม
แล้วสำหรับความพร้อมของพวกพี่ทั้งสองคนนะครับ
โอ้
จะมีรูปแบบใหม่อะไรสำหรับ concert ในการ
กลับมาซ้อม
สามสิบ ปีนี้ไหมครับ
คือธรรมดาเพลง concert เบิร์ดกับฮาร์ทนะก็จะเห็นว่าหนึ่งมีเพลงที่เพราะเพลงเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นเพลงที่ช้าๆนะครับ
เพลงช้าเพลงช้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องรอดูว่าพี่ฮาร์ทจะไปคิดมุกอะไรออกมาเพื่อจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนั้นครับผม
สำหรับรอบเดียวมันน้อยไปไหมคะ
รอบเดียวมันน้อยไปไหม
เอ่อ พี่ว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่า รีบจองกันนะครับผมก่อนที่บัตรจะเหลือเยอะนะครับผม ก็วันที่ สิบสอง กันยายนนะครับพบที่ Impact Arena นะครับจองได้ทางไทย Ticket Major ครับผม ว่าน้อยไปไหมพี่หวังว่าหนึ่งรอบเต็มๆด้วยคนที่อยากจะมาดูพี่ก็มีความสุขแล้วนะครับ
นี่
ค่ะพี่เบิร์ดแพทมีอะไรจะขอบคุณแฟนๆที่ติดตามเรามาตลอด
โอ้
สามสิบ ปีไหมครับ
ขอบคุณมากครับ อ่าก็ขอบคุณแฟนๆเพลงทุกคนนะครับที่ยังคงเหนียวแน่น วันนี้ที่มาแถลงข่าวที่เอ็มโพเรียมก็เห็นแฟนเพลงตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่ปีสองแปดอะ
มีมาครับ
ทุกวันนี้ก็ยังมานะครับนะฮะชื่อน้องบีนะฮะทุก concert เลยจะเจอแล้วก็อีกหลายคนเลยครับที่ดูอยู่ทางบ้าน
แต่ก็ยอมรับว่าหลายคนนะหลายคนที่มาบางทีก็อย่าบอกมาเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโตขึ้นมาฟังเพลงพี่เบิร์ดพี่ฮาร์ทเพราะคุณพ่อคุณแม่ฟังมาก็มีมาหลายคนวันนี้ที่มาถามพี่เหมือนกันก็หวังว่ากลุ่มนั้นเองนะครับน้องๆที่คุ้นเคยกับเพลงแต่อาจจะเกิดไม่ทันในปีสองแปดก็เชิญมาด้วยกันแล้วกันครับผมมามามาสนุกสนานมาฟังเพลงเก่าๆกันครับผม
ขอบคุณทุกท่านนะฮะ